ก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ พอดีวันนี้มาไถนาอยู่ข้างๆครับอยู่ข้างๆกันครับ มาไถนาก็เลยได้ มาเจอพอดีครับเจ้า SK200 ครับรุ่น 10 ครับ ก็ตามที่สอบถามครับพี่คนขับแกบอกว่าวันหนึ่งก็เต็มที่ก็ได้แค่ บ่อเดียวครับ ถ้าบ่อที่สองมันไม่ไหวครับมันก็เต็มที่ก็นี่ครับเมื่อคืนแกเจาะแค่ตรงนี้ครับนิดเดียวครับ นี่ครับ พอเช้ามาแกก็มานี่ครับ งานเนียนๆครับ คนขับ พี่แกฝีมือมากครับแกบอกว่าบ่อนี้ ดินมันแข็งครับนี่ครับมันเหมือนมันเป็นดิน แถวบ้านก็เรียกอะไรครับแถวบ้านก็เรียกดินดากครับ แถวบ้านอื่นดินดากนะครับนี่ครับ เต็มที่ถามว่าน้ำมันหมดไปเท่าไหร่พี่แกบอกว่า เต็มที่ถ้าทำเต็มที่ก็ราวๆ 6,000 ครับ 6,000 ได้ครับ ก็รถยังไม่ถึงปีนะครับ ยังเพิ่ง ก็พูดง่ายๆก็แกะกล่องมาครับก็ยังไม่ถึงปีครับ พี่แกขับฝีมือมากครับมาจากโคราชนะครับ รถมาจากโคราชครับ นี่ครับลักษณะการทำก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ แล้วพอเสร็จนะครับก็จะเอารถขึ้นมาเกี่ย หลังข้างบนนะครับ นี่ครับ ดินเยอะมากครับ ครับ นี่ครับมาไถนาอยู่ข้างๆกันนะครับทะเล รถไถครับเมื่อวานพี่แกทำตรงนั้นครับ นี่ครับ เมื่อวานทั้งวันได้ บ่อเดียวครับมันใหญ่ครับบ่อใหญ่พอสมควรครับ ก็เป็นสระปฏิรูปนะครับก็ใหญ่พอสมควรครับเนี่ย วันนี้ พี่แกว่าจะเอาให้เสร็จครับ นี่ครับดินเยอะมากครับดูดินข้างหลังครับ ดินเยอะมากครับ อีกฝั่งนึงครับ นี่ก็ ดินมันเป็นเหมือนดินสมองดินดากนะครับแถวบ้านเรียกนะ มันไม่ค่อยได้ข้าวครับ แข็งครับ ทั้งแข็งทั้งอะไรครับ ก็ไม่ค่อยได้ข้าวนะครับ ก็ทำ ขุดสระก็ดีไปอย่างครับ เพราะว่า ทำนามันก็ไม่ค่อยได้ข้าวครับ หญ้ามันเยอะครับ หญ้าก็เยอะครับไม่ค่อยได้ข้าวครับ นี่ครับดูหญ้าครับ มีแต่หญ้าหวายครับแล้วก็ดินมันเป็นเหมือน คล้ายๆดินหินก้อนเล็กๆนะครับ คล้ายๆดินกรวดนะครับ ก้อนเล็กๆนะครับ นี่ครับ จะทำงานไวมากครับนี่ครับ แต่ว่าวันนี้น่าจะเอาให้เสร็จเลยครับ นะครับ เงียบครับเสียงเงียบ เป็นค่ายหนึ่งที่ คนนิยมกันเยอะครับ นะครับ ก็ขออนุญาตพี่ไปแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ขออนุญาตมันก็ เหมือนละเมิดลิขสิทธิ์ไปอีกอย่างครับแล้วก็ขออนุญาตเป็นพิธีรีตองไปครับ นี่ครับซูเปอร์ นะครับ SK 200ครับ คนขับมือนิ่งมากครับ เสียงเงียบมากครับ ก็นี่ครับ แนวสระ <coughs> แนวสระมาก็จะถึงประมาณนี้ครับนี่ครับ แนวสระนะครับ สระยาวครับ นี่ครับแนวสระ ก็จะทิ้งไปตัวนี้ก็จะเป็นคัน คูสระนะครับนี่ครับ ตัวนี้อีกมุมหนึ่งครับตรงนั้นครับ ก็ใหญ่ครับใหญ่ ใหญ่มากครับสระ ถือว่าใหญ่มากครับ ก็เป็นสระโครงการครับสระปฏิรูปครับ แบบนี้มีหนาวครับ ใหญ่มาก พี่แกมือนิ่งมากครับ มาจากโคราชนะครับ รถได้ยังไม่ถึงปีนะครับ พี่แกบอกนะครับรถเพิ่งถอยมาได้ยังไม่ถึงปีครับ ดินแข็งครับเนี่ยครับมองไปนะครับเนี่ยที่เห็นเป็นสีเหลืองๆสีส้มๆนะครับแข็งนะครับตรงนั้นนะครับแต่ข้างล่างไม่แข็งครับนี่ครับ พื้นล่างครับที่มองเห็นไม่แข็งนะครับ มันจะแข็งอยู่พื้นบนครับมันทีนี้มันไม่ค่อยได้ข้าวครับ บวกกับนาสูงด้วยครับ หญ้าเยอะครับ หญ้ามันเยอะก็ไม่ค่อยได้ข้าวครับ เจ้าของเลยตัดสินใจ <coughs> ขุดสระเลยครับ ก็ดีไปอีกอย่างครับ แต่ต้องมาดูว่าสูงๆแบบนี้มันปลามันจะอยู่ไหมนะครับ เพราะว่า พูดไปแล้วมันก็สูงครับ มา2คันนะครับมาจากโคราชครับใหม่ทั้ง2คันครับ ก็ ที่สอบถามมาก็พี่แกบอกว่าย้ายมาจากตำบลสะขุดนะครับ มาจากโคราช มารับงานอยู่ตำบลสะขุดก่อนนะครับออกจากตำบลสะขุดก็ย้ายมานี่ครับ ย้ายมายะวึกครับ เพิ่งได้2บ่อครับบ่อที่3เพิ่งเริ่มเมื่อเช้าครับ รถมา2ตัวครับ <coughs> แต่แกลงบ่อนี้เป็นบ่อที่2นะครับ บ่อนี้เป็นบ่อที่2อีกคันหนึ่งลงเป็นบ่อที่3ครับ ก็น่าจะราวๆ เสร็จพร้อมๆกันครับ2บ่อวันนี้ครับ พรุ่งนี้ก็จะลุยบ่อที่4บ่อที่5ครับ แกบอกว่า ของยะวึกมีทั้งหมด7บ่อนะครับ นี่ครับ ของยะวึกนะครับ เฉพาะยะวึกเฉพาะอยู่ ที่บ้านโคกเพชรนะครับมีอยู่7บ่อครับของบ้านโคกเพชรยะวึกนะครับแต่บ้านอื่นก็ไม่รู้ครับ แต่ที่สอบถามมาอยู่ในบ้านครับ พี่แกบอกว่ามันก็ไม่ต่างจากรุ่นอื่นเท่าไหร่นะครับมันแค่ปรับแต่ง ก็ไม่เยอะครับนิดๆหน่อยๆครับ ส่วนเรื่อง ความไวนั้นก็ น่าจะไม่ห่างกันเท่าไหร่มากครับ นะครับ บางที่มันก็แข็งครับ บางที่มันก็ไม่แข็งครับ พี่แกพูดดีครับเดินไปขออนุญาตพี่แกก็ อนุญาตให้ถ่ายครับ เพราะว่าถ้าเราจะไม่ขออนุญาตมันก็ ยังไรอยู่นะครับมันก็ขออนุญาตครับต้องขออนุญาต ไม่ว่าจะไปถ่ายอะไรครับ นี่ครับ เสียงนิ่มมากครับ รถใหม่อะไรอะไรก็ดีครับ มันเป็นอาชีพหนึ่งที่ใครหลายคนใฝ่ฝันครับแต่ช่วงนี้มันรถมันเยอะครับ รถเล็กครับ พวก Mark T Mark อะไรมันก็เยอะครับ แข่งขันกันครับทุกวันนี้ครับไม่มีอาชีพไหนที่ไม่แข่งขันกันครับ ไม่ว่าจะอาชีพไหนอะไรครับ ทุกอาชีพแข่งขันกันหมดครับ ใครหางานเก่งใครวิ่งหางานคนนั้นอยู่รอดครับ แต่เรื่องรายละเอียดการส่งงวดส่งอะไรไม่ได้ถามแกนะครับ ว่าส่งงวดอะไรยังไงครับก็ถามเฉพาะแค่ที่มาที่ไปครับ เนี่ยตรงนี้มันไม่น่าจะแข็งครับ แต่ตรงเนี้ยที่แกพี่แกขุดมาก่อนนะครับ ดึงมาก่อนมันน่าจะแข็งเอาเรื่องครับ ฝีมือมากครับ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวจะไปรีวิว เทเลอร์บ้างครับ ว่าเป็นยังไงครับ นี่ครับ ไม่หลุดไม่อะไรเลยครับสมกับเป็นของใหม่ครับ ของใหม่อะไรอะไรก็ดีครับ รุ่น10ครับตัวนี้ครับ นิ่งกริบเลยครับ สุดยอดมากครับ นะครับ บุ้งกียังแน่นยังอะไรอยู่เลยครับครับ เพิ่งได้เข้ามุมที่2นะครับ ยังไม่ถึงมุมที่3เลยครับ เพิ่งได้มุมเดียวครับ จะเสร็จไหมครับวันนี้ครับ แต่พี่คนขับแกบอกว่าแกจะเอาให้เสร็จนะครับ แหลมมากครับ ฝันอยากจะได้ครับสักตัวครับ รอถูกลอตเตอรี่ไม่ถูกสักทีครับ อยากมีไว้ทำของตัวเองครับ อยากขุดก็ได้ขุดจะครับอยากถมก็ได้ถมครับ แต่ถ้าไม่มีงวดนะครับ เราไม่ต้องวิ่งเต้นอะไรมากมายครับ ผมเป็นคนที่ชอบรถเกษตรนะครับนี่ครับ พวกเกี่ยวกับดินกับอะไรครับชอบครับ มันคนเราชอบไม่เหมือนกันครับ ชอบอาชีพที่ มันไม่หรูหราอะไรมากมายครับ ทำงานไวมากครับ บวกกับฝีมือครับฝีมือพี่แกนิ่งมากครับสุดยอดครับ ทำได้สวยมากครับ แต่ทำงานแบบนี้ผมว่าบุ้งกีน่าจะ อยู่ได้นานกว่าทำงานอยู่ ในบ่อทรายนะครับ ถ้าทำงานทรายแป๊บเดียวครับ ไม่บุ้งกีก็สลักครับ ไปครับแต่ก่อนก็ขับอยู่ใน ท่าทรายครับ แป๊บเดียวครับทำแน่นแค่ไหนก็ แป๊บเดียวก็หลวมครับ แล้วทิ้งก็ดังครับ แต่แบบนี้ผมว่าน่าจะอยู่ได้นานกว่าครับทนกว่าครับ มันไม่เหมือนทรายครับ ตัวนี้โอกาสเข้าไปมันยากกว่าครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็มารีวิวให้ดูประมาณนี้นะครับ พอดียังไม่กินข้าวเที่ยงเลยครับเดี๋ยวจะเข้าไปกินข้าวเที่ยงก่อนครับมาออกมาไถนาครับตั้งแต่เช้าครับ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ มารีวิวรถใหม่ครับพี่แกครับ มาจากโคราชครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วครับก็อย่าลืมครับฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับหรือว่า คอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้ครับ ว่า เป็นยังไงยังไงครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยว ฝากติดตามครับว่าจะเป็นคลิปอะไรต่อๆไปนะครับก็ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับสวัสดีครับปิดท้ายด้วยเจ้าโกเบครับ